กลับมาที่เดิมอีกแล้ว โอ้โห ที่ที่เดิมจะจัดเลย แล้วตัวละครเราอยู่ไหนวะ อือหือตัวละครอยู่ไกลซะด้วย โอเค โอ้มี ครั้งนี้เกมใจดีมาก มันมันมีปลาให้เราหนึ่งตัว โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเราเริ่ม ตัดไม้กันก่อนเลย อ่า ตัดตัดตัดไม้เหมือนเดิม เราไม่ได้ตัดตัดไม้ที่มันยังมีชีวิตอยู่นะ เราตัดไม้ที่มันไม่มีชีวิต ถือโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ย เดี๋ยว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 เพิ่งเริ่มเองโอ้โห เองเองนะเองจำไว้จำไว้จำไว้ไอ้หมี เพิ่งเริ่มเองโอ้ เกมนี่แบบปรับเป็นมีเดียมแล้วมันดูยากขึ้นเลย โอเค ระวังหมีด้วย แม่งไอไอหมีกินน้ำผึ้ง ปึ๊บ มาแล้วก็เอาไปครับ ไม้แค่สี่อันพอนะ มา แล้วก็เอาไปครับ เป็นโต๊ะครับ อืม โอเค อย่างแรกเราจะครับ ขวานกันเลย ขวาน อ๋อ ครับไม่ได้ เฮ้ย มันต้องทำจากหินเท่านั้น เฮ้ย เกมมันสมจริงเกินไปละ เราต้องไปประท้วงเกมละ โอเค เรา เราไปหาหินกันก่อนเถอะ เราจะได้อยู่รอด หินอยู่ไหนวะ มันมีแต่ก้อนกรวดเนี่ย อ๋อ หิน ดูไม่มีแววหินเลยแฮะ ดูเหมือนเราต้องขุดขุดลึกไปละ อ่ะขุดเลยขุดเลย ฮึบ หวังว่าจะไม่มีอะไรมา มา มาเอาหลังเรานะ โอเค เลยไม่มีตังค์ซื้อตัวเกมจริงด้วยซ้ำอ่ะ ที่ที่ผ่านมาเราซื้อตัวเกมเถื่อนมา นี่ไง โหแล้วขุดโคตรยาก ปึ๊บ โอเคได้ละ มา เรายังไงเราก็ต้องรอด อืม เอาอันนี้ ได้ละ ได้ละ โตเลน มันชื่อว่าอะไรนะ Stone Axe คือมันมันขุดได้ทั้งไม้ได้ได้ทั้งหินอะ ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราตัดตัดไม้เอาไป เอาเอาไปเผาป่า เอาไปเราเราว่าจะขุดหินด้วยนะ เดี๋ยวทรัพยากรมันไม่พอเว้ย โอเคพอละ มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปแก้แค้นมันกัน ไม่รู้ว่ามันทำอันนี้ได้หรือเปล่า เฮ้ยทำได้ เฮ้ยสโตนชื่อว่าอะไรนะ ชื่อว่าอะไร ชื่อว่าอะไร อืม อืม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  Stone Club อ๋อ Stone Club เดี๋ยวเราเอา Stone Club ไปไป ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตกันเถอะ อยู่ไหนวะไอไอพวกไอพวกหมูหมีปีศาจ ข้าง เฮ้ย เสียงอะไรวะ ทำไมไม่มีสัตว์เลยวะ ทำไมป่ามันรกร้างอย่าง อย่างน้อยก็มีเสือสักตัวให้เราสู้เถอะ ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย เอาจริงดิ เสียงอะไรวะ อ่านั่นน่ะ มันคือหมีที่เคยฆ่าเราเว้ย ไอตอนแรกมันมันมัน มันเอาเราเลย แต่เราน่าจะสู้ไม่ได้นะ เอาวะ เชียวหมี อย่าสบตาเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาจริงดิหมีเออเออเฮ้ยเฮ้ยมิดเออเฮ้ย เราจะสู้หมียังไงวะไอ้ ปัญญาอ่อน มองคือคือมองตามหมีนิดเดียวแม่งโคตรนักเลงอะ แล้วศพอยู่ไหนวะ ศพเราอะ อันนี้ตัวอะไรเนี่ย อันนี้แรดแรด ไงล่ะเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าเอาของยังยังไม่ได้ทำอะไรเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าออกไปออกไป โอ้โอ้เฮ้ยนั่นนั่นไงของของ แล้วศพมันใกล้กับหมีเลยโอ้ยมองตาไม่ได้เลยใช่ไหม สัตว์ป่าแบบ เฮ้ย เราอีกแล้วโอ้โห ไม่เอาไม่เอาอย่าอย่าเอา ได้นะได้นะไอ้ไอ้น่าเกลียดไอ้น่าเกลียดไป โอ้ยอย่างน้อยเราก็วิ่งโอ้ยโอ้ย โอ้ ให้รอดได้บ้างเถอะโอ้ย โอเค เราเกลียดเกมนี้ <laughs> มันมันถ้ามันมองนะรีบหนีเลย แล้วศพเราอยู่ไหนอ่ะ หาศพไม่เจอ เฮ้ย ขอให้มี ขอให้เจอศพเราเถอะ หมีหมีหมีอย่าให้หมีเห็นเราเว้ย <laughs> มองมองตานิดเดียวมันแบบ ศพอยู่ไหนวะ เดินลึกเข้าป่าแล้วนะ ไม่มีแววที่จะเจอชุดเราเลย เฮ้ย คืออะไรอะไร โอเค เราน่าจะไม่เจอชุดเราหรอก รีบรีบเลย มันใกล้มืดแล้วทุกคน เราต้องต่อขึ้นที่สูง แล้วเราจะได้ได้อยู่ครบสิบนาที โอเคได้ละ เก็บเก็บไอ้นี่ด้วย เผื่อหิวเว้ย เราเราจำได้นะ ถ้าเราถ้าเรากินอันนี้มันมันมันจะอ้วก ไม่ทำไมมันต้องอ้วกด้วยวะ แค่แค่ฟักทองอะ เฮ้ย อึ๊บ โอเค ดูเหมือนเราจะปลอดภัยละ แค่นี้พอ ยองก่อน โอเค ตอนตอนนี้เนี่ยเราเราสามารถ ขึ้นมาได้ละ <laughs> ปลอดภัยแน่นอน รับรองว่าอยู่รอดสิบนาทีเลย แต่แต่อย่ามีตัวอะไรปีนขึ้นมาแล้วกันนะ น่าจะปีนไม่ได้ เพราะมันไม่มีมันไม่มีมือ โอเคได้ละ มา ไม้แค่นี้ก็น่าจะพอละ อืม อือหือ มืดละ แป๊บนะเราเราน่าจะขุดขุดกิ่งไอไอไอกิ่งไม้ไปไปได้ด้วย เราจะต่อไปทางทางซ้ายเว้ย เฮ้ยได้ละ มา แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะ แล้วก็ขุดต่อ <laughs> ขุด ขุดไม้ เฮ้ยมันมืดจังเลยอ่ะ เฮ้ย โคตรมืด มองอะไรแทบไม่เห็นเลย เราควรจะไปต่อเลย หยุดแค่นี้ ไปต่อดีวะ เราอยากเผาป่ามากอ่ะ คือ คือมัน โคตรมืดอ่ะ แล้วอยาก อยากทำให้เรามีไฟเว้ย โอ้โห มัน มันต้องปรับหน้าจอไปเท่าไหร่ถึงจะเห็นว่า อย่าง อย่างกับเที่ยงคืน <laughs> มันมืดกว่าความเป็นจริงอีก แล้วไหนวะพระจันทร์ นี่น่าจะเป็นคืน คืนจันทรานะ ไหนวะมองไม่เห็นเลย เฮ้ย แล้วมันก็มี อะไรสักอย่างคำรามอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวเปิด เปิด เปิดแสงก่อน ไหนวะ ตัวอะไรมันคำราม อยากฆ่ามันมาก อย่าตกนะ ตกนี่คือแบบโชว์ โชว์โง่อะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีไฮยีน่าด้วย เดี๋ยวปรับทางให้มันดีขึ้นกว่านี้ละกัน โหแล้วดูดิ ข้าง ข้างล่างนี่แบบ เรา เราว่าเราเริ่มหิวละ โอเค อื้อหือ ดู มัน มัน มันอย่างกะ คือมัน มันเหมือนข้างล่างมันเหมือนเสือสมิงมาก อื้อหือ อื้อหือ เฮ้ย เฮ้ย ฆ่ามาเลย เออ เอา เอา ฆ่า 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 ไอ ไอเสือ ไอเสือ เอ็ง เอ็งก็ฆ่าหมาป่าดิ ทำไมมันไม่ฆ่า มันไม่ฆ่ากันวะ มันก็มีอยู่นะเว้ย ฆ่ามันดิ ฆ่า ฆ่ากันเองดิ ทำไมมันไม่ฆ่ากันเองวะ มัน เออ นี่ไงสัตว์ อืม แต่ แต่มัน เอ่อ มันก็สัตว์คนละสายพันธุ์นะเว้ย ทำไมไม่ฆ่ากันวะ ไอ้ข้างล่างมันตัวอะไร เสือ เริ่มปวดตาละ <laughs> ไม่ไหว โอ้โห โอ้โห <laughs> แล้วเดี๋ยว เราไม่มีเนื้อด้วยซ้ำอะ เอาไงดีวะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะบังละจันไปเลย มา ครั้งนี้เนี่ย เราจะ เราจะไม่นอนอยู่ข้างบนเว้ย บางละจันมาแล้ว โอ้ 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 เดี๋ยว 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 โอ้ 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 ได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องนี้บ้าง บ๊ายบายทุกคน เราไปกันละ เอ่อ ที่เราลงมาโง่ๆแบบนี้ก็คือเรา เราจะปิดคลิปแล้ว บ๊ายบาย